สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เราได้ไล่สวิตช์ไฟปิดเปิดไปเรียบร้อยแล้ว ไล่สายรู้แล้วว่าสายไหนมาจากคอยแสงสว่างสายไหนไปใส่ไฟหน้าสูงต่ำสายไหนไปไฟท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวกับ แตรนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาไฟเลี้ยวก่อนละกัน เพราะไฟเลี้ยวสายมันเยอะ เพราะว่านี่อย่างชุดเนี้ยมันเป็นสายไฟหน้าที่เราไล่เสร็จไปแล้ว เราก็จะเอาออกไปเลย แล้วเราก็จะเหลือน้อย แล้วคราวนี้ถ้าเราไล่ไฟเลี้ยวเสร็จแล้วหมดแล้วคราวนี้มันก็จะเหลือแต่แล้วมันก็จะง่ายลงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ไฟเลี้ยวกันก่อนเลย ไล่ไฟเลี้ยวก็ เปิดไว้ก่อนเลยนะครับ เปิดอันนี้เปิดเลี้ยวซ้ายก่อนก็ได้ แล้วก็เริ่ม จับทีละสายเลย เริ่มจับทีละสาย เสร็จแล้วก็วัดไปเลยนะครับว่าสายไหนมันต่อกันอยู่ โอเค แสดงว่าตัวนี้ไม่ต่อกันนะครับ ตัวนี้ไม่ต่ออะไรกับใคร ก็เอาออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาทีละขั้น แล้วก็ตัวนี้ต่อ สีนี้ต่อ สีนี้ อ้าว เจอแล้วนะครับ อันนี้สีอะไร สีเทา เดี๋ยวจะเขียน ใส่กระดาษไว้นะครับ เขียนใส่กระดาษไว้เลย เทา เทากับน้ำตาลสอง เทาน้ำตาลสอง น้ำตาลสองนะครับ ที่เปิดซ้าย แล้วก็ ไปอีกเรื่อยๆ โอเค แล้วเดี๋ยวมาลองตัวนี้ต่อว่าจะใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนจากขวา เปลี่ยนจากซ้ายมาเป็นขวา ขยับมาอย่างนี้นะครับ แล้วคราวนี้มาเช็คอีก ว่าใช่ไหม ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนี่แสดงว่าพอเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ไม่ติดแสดงว่าคู่นี้มีเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพราะถ้าเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บแล้วมันไม่ติด แล้วคราวนี้ อันนี้มีเปอร์เซ็นต์ไปฝั่งซ้ายแล้ว คราวนี้เราก็จะมาหาต่อนะครับ ว่าจะเอาเส้นไหนนะครับเพื่อน เดี๋ยววัดดู แสดงว่าไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่เจออะไรนะครับเดี๋ยว มีพอไม่เจออย่างนี้ปุ๊บมา ต้องลองสลับ สายที่ เราใช้คอมนะครับตัวเนี้ยสายเมนตัวเนี้ยที่เราต้องลองสลับดูนะครับถ้าไม่เจอ โอเคไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอแล้วก็ลองสลับมาใช้เป็นสายนี้ดูนะครับสายน้ำตาล2เนี่ยดูเปลี่ยนจากเทามาเป็นน้ำตาล2อันนี้ไม่ต่อกันอยู่แล้วก็เอาลงมาแล้วคราวนี้ก็ เจอแล้วนะครับ มาเป็น เขียว2เดี๋ยวเขาเขียน ขวาก็เขียว2เขียว2นะครับ แล้วเดี๋ยวดูเขียว3ติดไหม เขียว3โอเค เมื่อเราได้3เส้นแล้ว เราก็จะ รู้แล้วนะครับเพราะว่าไฟเลี้ยวอ่ะมันจะมีไฟเข้าเส้นหนึ่งแล้วก็แยกไปซ้ายขวาแค่นั้นเองมันก็จะมีอยู่3เส้นเมนมันนะครับคราวนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าไอ้นี่ อันนี้เลี้ยวขวาอยู่ใช่ไหมครับเลี้ยวขวาเมื่อกี้นี้เขียว2นี่ติดใช่ไหมครับ เห็นนะครับ แล้ว เดี๋ยวมาดูเลี้ยวซ้าย จะต้องเป็นตัวนี้ นั่นเห็นไหมครับโอเคถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าก็จบแล้วว่าสายเมนที่ไฟจาก รีเลย์ไฟเลี้ยวเนี่ยต้องวิ่งเข้าเส้นนี้ก่อนแล้วคราวนี้มาเข้าสวิตช์ปิดเปิดตัวเนี้ยจะ วิ่งซ้ายวิ่งขวานี่ก็ใช้ ดูสีเอาพอวิ่งซ้ายก็สีเทาพอวิ่งขวาก็มาเป็น สีเขียว ก็ เจอไฟเลี้ยวแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็จะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูกันเลยว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ว่าเอ้ยใช่หรือเปล่าวงจรเนี้ยวัดเฉยๆแล้วมันจะไฟมันจะต่อจริงไหมเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเอามิเตอร์ออกไปก่อน อันนี้มีแบตเตอรี่ผมก็ใช้แบตเตอรี่นะครับอุปกรณ์ แล้วก็เมื่อกี้มีน้ำตาลแล้วก็มีอันนี้ชุดนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือสายเมนเดี๋ยวผมเอาสายเมนนี่ออก ปุ๊บ คราวนี้ ไปต่อที่ขั้วบวกแบตเตอรี่ ลิเธียมนี่นะครับ เสร็จแล้ว ก็ ผมจะเอาหลอดไฟมา2หลอดนะครับ ผมจะแยก2หลอด อันนี้เส้นหนึ่ง หลอดนี้ เส้นหนึ่งแล้วก็ หลอดนี้ก็ อีก เส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็อีกเส้นหนึ่ง แล้วคราวนี้สายกาวเราก็จะเอามารวมกัน อันนี้ติดแล้วนะครับติดแล้วอันนึงเดี๋ยวดูก่อนอันไหนอันนี้คือโอเคอยู่มุมนี้เลย พอดีเลยอันนี้คือเลี้ยวขวาใช่ไหมครับนี่เลี้ยวขวา ปุ๊บพออยู่ตรงกลางมันต้องหยุดนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนานติดเห็นไหมครับ ปุ๊บ เลี้ยวขวา ปุ๊บ โอเคก็แสดงว่า วงจรนี้ ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เรามา ไล่แตรกันต่อนะครับ ว่ามันจะมีวิธียังไงนะครับ3เส้นเมื่อกี้นี้ที่เราได้เราก็จะมัดรวมกันไว้เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเอามานั่งไล่อีกนะครับในกรณีที่หาสายแตรนะครับ เราก็จะเหลือตัวเลือกน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วมันก็จะ ง่ายลงนะครับ เพราะตอนนี้ก็จะเหลืออยู่แค่เนี้ย5เส้นเนี่ย5เส้นเนี่ยคราวนี้ตัวเลือกก็จะง่ายลงไปเรื่อยๆ ก็ แตรเนี่ยวงจรแตรเนี่ยเวลา บีบแตรเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะเอาไฟขั้วบวก เข้าที่ตัวแตรแล้วก็วิ่งแล้วก็ขั้วลบแตรมาวิ่งผ่านสวิตช์ตัวเนี้ยเพื่อลงกาวนะครับ การจะต่อเราก็ต้อง จับสายมาก่อนเส้นหนึ่งนะครับสายเส้นไหนก็ได้ เราจับมา เพื่อที่ต่อข้างหนึ่งของมิเตอร์ แล้วอีกข้างหนึ่งปลายมิเตอร์อีกด้านหนึ่งเนี่ย ด้านเนี้ยเราก็มาจี้ลงตรงนี้ลงกาวไว้ในสวิตช์ไว้แล้วเราก็หรือข้างๆก็ได้นะครับ ข้างๆอย่างนี้ก็ได้หรือตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นเหล็กตรงแฮนด์ก็ได้ถ้าบนรถก็เป็นตรงแฮนด์แล้วเราก็กดดูใช่ไหมไม่ใช่โอเคถ้ามันไม่ขึ้นนี่ไม่ใช่เดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ เพราะสายมันน้อยลงแล้วก็ไม่ยากอันนี้ก็เอามาสีเหลือง ใช้สีเหลืองเส้นนี้ดู ตัวไหนใช้แล้วเราก็เอาออก แล้วก็บีบดู ไม่ใช่นะครับ นี่ตัวเลือกจะน้อยลงไปเรื่อยๆแล้ว ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ก็เหลือสีชมพูกับสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวลองดูสีชมพู เราจี้ข้างๆนี้บีบดู น่ะใช้ได้แสดงว่าเป็นสีชมพูนะครับ แสดงว่าเป็นสีชมพูเวลาต่อสายก็ต้องเอาสายขั้วลบแตเนี่ย มาลงสวิตช์นี้มาเข้าตรงนี้แล้วก็มาลงกาวที่ตรงสวิตช์แฮนด์นะครับส่วนสีน้ำตาลนั้น ก็ ไม่น่าใช่นะสีน้ำตาลก็ไม่ใช่แล้ว ก็โอเคนะครับ ถ้าเราเปิดมาเนี่ยเราก็อาจจะเห็นได้เลยสายเนี่ยนะครับเป็นสีชมพูเส้นเนี้ยเนี่ยเป็นสีชมพูมันจะเห็นอยู่เส้นเดียวอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้เลยถ้าเราเปิดออกมานะครับแต่อันเนี้ยบางทีช่วงนี้เราเปิดออกมาพวกไฟเลี้ยวพวกไฟหน้าเนี่ยมันมองดูยาก มันลำบากนะครับถ้าเราแกะอุปกรณ์พวกนี้มันออกมาแล้วเราจะประกอบกลับเข้าไปบางทีมันไม่เข้าที่หรือมันเสียเลยนะครับก็จะ ทำให้ใช้งานไม่ได้เรามาวัดเอาแบบนี้ดีกว่านะครับส่วนไอ้สายที่เหลือพวกเนี้ย ไอ้สายที่เหลือเนี่ยเหลืออยู่4เส้นพวกเนี้ย มัน ก็ใช้นะครับถ้ามันเป็นมัดไฟเดิมๆที่มัน เป็น6โวลต์นะครับเพราะว่าไอ้คอยสตาร์ท6โวลต์ระบบนั้นนะเขาจะมี ไฟวิ่งเข้ามาที่ประกับไฟหน้านะครับเวลาดับไฟหน้าเพื่อไปชาร์จแบตเพิ่มนะครับ ก็ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ